ตัวรุกจากธรรมศาสตร์เรียนมาลงเป็นห้าคนแรกแทนกิจอรสัญลักษณ์ครับ ธีรพัฒน์เหมือนศรีให้มากับเธอศักดิ์เจริญพงษ์เธอศักดิ์แล้วจ่ายเข้ากลางแล้วกลายเป็นไทยขึ้นนำครับแม่ สกัดเข้าประตูตัวเองของเหงียนชินฟัตครับไทยนำหนึ่งศูนย์
โอ้ดาวซันโวของเวียดนามเปิดมาเนี่ยยิงประตูตัวเองก่อนเลยครับ นาทีที่ห้าครับได้เฮกันแล้วแหละครับที่เทอร์มินอลฮอลล์ ทีมชาติไทยนำไปก่อนครับ โอ้เกม ค่อนข้างจะอึดอัดแล้วเนี่ยหลุดเลยครับจังหวะให้ของธีรพัฒน์เหมือนศรีไม่มีใครตามครับเทิดศักดิ์เปิดมาแล้วโอ้โหโชคร้ายครับ บอลไปโดนขาแล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองนะครับ ทางเหงียนทิงฟัด นี่นะครับ
ธนโชติให้กับพิชยุทธแล้วพิชยุทธหักมาลูกนี้ติดอีกที ขวางไว้ก่อนนะครับแล้วออกบอลเร็วขึ้นมา
ดูอีกครั้งครับจังหวะให้ของธนโชติพิชยุทธขวาเปิดยัดแล้วอีกหนึ่งครั้งครับ สกัดแล้วมัน
จะสวนขึ้นมาจังหวะนี้ของฟาร์มตะครัวได้ยิงต้องเซฟครับโอ้โห มีลูกตีเสมอครับแต่คนนี้ยังปฏิเสธได้ครับ
โอ้โหสำคัญเลยครับจังหวะได้โต้กลับของทางเวียดนาม ต้องระวังครับทีมไทยก็ไม่เป่าเนี่ยต้องลงให้ไวนะครับไปมัวนี่ไม่ได้เนี่ยครับดูจังหวะปัดของทางเจ้าแต้มครับ
เอาแล้วลูกนี้ บอลตรงกรอบครับแม่ ยังลงไปคว้าได้ทันครับฟานวันตู ไทยบีบเร็วแล้วมาได้ครับฟาดิครัวเดียวเดียวแล้วยิงติดเจริญพงษ์โอ้โหแฟนๆปรบมือให้ครับแล้วจุกเลยครับช็อตนี้
โอ้โห หลุดเดี่ยวแล้วครับโอกาสทองของเวียดนามยังกินทางเจริญพงษ์ประสานสัตว์ไม่ได้ครับ โอ้กำลังมั่นใจจริงๆครับชั่วโมงนี้หลุดเดี่ยวแล้วเนี่ยครับ จังหวะขยื่นเนี่ยโอ้ทำให้ทางฟาร์มดิครัวเนี่ยเสียจังหวะไปด้วยนะครับออกมาแล้วมีถอยนิดนึงครับทางเจริญพงษ์ถอยเพื่อเข้ามาในเขตโทษแล้วใช้มือได้นะครับ
พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วได้ยิงตีเสมอเลยครับโอ้โหเป็นฟาร์มดิครัวครับ หนึ่งหนึ่งครับ
โอ้ตัวเก๋าเลยครับฟาร์มดิครัวเอาจนได้ครับ set play จากเตะมุมนิดขอเวลานอกกลับมาได้ประตูเลยครับจูโตซี่ถือว่า วางแผนได้เด็ดเลยครับ ดูอีกครั้งครับเนี่ยครับโอ้โหนี่สุดเลยครับวิ่งขยับมาแล้วณรงค์ศักดิ์ไม่ทันมองข้างหลังนะครับแกวิ่งตัวเปล่ามาแล้วมาปาดหน้ายิงเลยครับ โอ้จอๆแบบนี้ก็ไม่รู้จะรับยังไงแล้วครับทางเจริญพงษ์
เธอศักดิ์ให้มาที่ปิยวัฒน์ปิยวัฒน์ปั๊มแล้วเธอศักดิ์ ลองยิงไกลต้องเซฟครับโอ้โหลูกยิงของเธอศักดิ์ครับแม่
อืมต้องมีบ้างครับให้ได้กดดัน ดูอีกครั้งครับ เอามาอยู่แล้ว <laughs> นี่จะเสียบใต้คานเอาด้วยนะครับเนี่ยวิถีบอลแต่ว่าก็ยังปัดได้ครับ
ลุยขึ้นมาแล้วจ่ายช่องมาลูกนี้เหียทิ้งฟัดยิงมาติดเจริญพงศ์ พีรพัฒน์ต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อน
อืมขึ้นมาของไทยพอไม่ได้จบก็โดนสวนนะครับไม่เกือบไปเหมือนกันครับ จังหวะที่ขึ้นมาแล้ว หลอกฉีดยายัดเสาแรกเลยครับโอ้ร้ายจริงครับเหียนทิงฟัด
อธิพงศ์พลิกได้แล้วจ่ายต่อมาลูกนี้พิชยุทธจะคลึงแล้วไหลหลังมาอธิพงศ์แหวกมาได้แล้วทีมติดขาจะซ้ำอีกทีพิชยุทธยิงแล้วโอ้โห หลุดเสาออกไปครับแม่
โอ้โหไม่ได้ครับ แฟนๆก็ดูพยายามจะเฮอยู่หลายรอบครับจังหวะของทีมไทยยังไม่นำครับ ดูอีกครั้งครับมันหลุดมาแล้วแล้วเตะขวาวืดพอซ้ำอีกทีไม่โดนจะซ้ำอีกทีก็ไม่ถึงครับทางอาทิตย์พงศ์นี่ครับเป็นใจแล้วครับทางอาทิตย์พงศ์หลุดมาแล้วเนี่ยครับโอ้โห บอลสุดท้ายอาทิตย์พงศ์เองก็ไม่คิดว่ามันจะมาแบบนี้ครับแล้วยังไงครับ
ชวลาให้พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ล้อยิงโอ้โหติดเซฟครับแม่ เป็นเซฟมุมเนี่ยครับ
อืมเกือบได้เหมือนกันนะครับยิงเหมือนไม่มีอะไรครับพีรพัฒน์ โอ้ปัดเนี่ยเสาสองเนี่ยมียืนรออยู่ด้วยครับเนี่ยยิงเหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านด้วยครับทางพีรพัฒน์แก้ววิไลครับนิดเดียวครับ มีเทิดศักดิ์นี่โอ้โหเสียดายครับทางเทิดศักดิ์เจริญพงศ์
เข้ามาแล้วได้เหวี่ยงลูกนี้ติดขาครับแม่ ยิงของตูมินกวงครับแม่โดนไม่ดีแต่ว่าตรงกรอบนะครับแต่ยังไม่ผ่านคนนี้อมรินทร์ปลายทางแคบแล้วมาได้ครับอมรินทร์เอกาพันธ์โอ้โห
โอ้ตัวต่อตัวพลิกไปพลิกมาจนหลบมาได้แล้วครับอมารินจังหวะยิงมันติดไซก้อยไปหน่อยครับนี่สลัดหนีมาดื้อๆเลยครับแล้วฉีดยาตรงนี้ เสาสองเนี่ยก็พอมีช่องเนี่ยว่ามันต้องยิงแล้วแหละครับ ไม่เข้ากรอบครับ
แล้วไปไม่ได้ครับจังหวะนี้มาที่อมรินทร์เอกพันธ์ออกขวาธนโชติครับโอ้ได้ประตูขึ้นนำครับจากธนโชติสอดแสวงครับ
โอ้นับหนึ่งในรายการนี้ของเจ้าแมนนี่โอ้โหแฟนๆสะใจกัน โอ้สนามแตกเลยครับลูกนี้สองต่อหนึ่งครับทีมชาติไทยมาแล้วครับ โอ้ประตูแรกประตูสำคัญเลยครับธนโชติดักเองครับธนโชติให้กับธนวัฒน์มาแล้วเอมารินต่อ ลอดขาเลยครับ โอ้ยิงดีมากครับลูกนี้ ยิงเล่นทางเนี่ยจะไม่ได้แต่ว่าตรงๆเลยครับแปยัดลอดขาของฟาร์มันตูเข้าไปครับโอ้โหได้เฮกันลั่นแล้วครับนาทีสามสิบเอ็ด
เจอกับธนโชติแล้วอมารินมาทันครับอมารินเอกาพันธ์ครับโอ้โห
โมเมนตัมตอนนี้เริ่มมาครับบอลได้ใจครับทีมชาติไทย นี่ครับธนโชติจากแบงคอก บี ที เอส นะครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะนี้ดักของอมรินทร์ดักได้แล้วขอลองครับเงยหน้ามาเพื่อนเนี่ยพุ่งขึ้นมาไม่ทันด้วยนะครับ
บอลยังมาที่ธนโชตินะครับเคาะไปเข้าทางเจ้าไทยหุย เหงียนทิ้งฟัด เหงียนทิ้งฟัดหลบมาสองแล้วให้เจอไทยหุยยัดมาติดขาครับแม่ โอ้มินกวงยัดมาเอาแล้วพลาดครับไทยโอ้โห โดนตีเสมอเลยครับจากดินโกงเวียน สองสองนะครับ
อืมเสียหายเลยครับลูกนี้นาที สามสิบ สี่ครับ แม่รับหลุดมือครับทางเจริญพงษ์ประสานสัตว์ครับ สองต่อสองครับเวียดนามกลับมาได้เหมือนกันครับจังหวะเปิดแล้วอืมเนี่ยรับแล้วบอลมันไปฉลับหัวไหล่นะครับโอ้มาเข้าทางพอดีเลยครับยืนตรงนั้นนี่ เหมือนส้มหล่นเลยครับดินกงเวียน ตัวรับดาวรุ่งยิงประตูได้เช่นกันครับ
บอลมาที่เหยียนดาไฮหลอกยิงไกลแล้วเปล่าได้ประตูครับโอ้โห เวียดนามมาได้ประตูขึ้นนำครับจากคนเดิมครับดินโกเวียน สามสอง ครับตอนนี้
โอ้แกยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับหมายเลขเจ็ดดินกงเวียนครับ มาถึงเนี่ยครับยืนยึดเสาไกล นาทีเดียวครับเวียดนามโอ้กดสองประตูเลยเนี่ยจังหวะเปิดแล้ว มันย้อนตัวของชาวลาสุดเหยียดนะครับ สกัดไม่ถึงลึกมาถึงดินกงเวียนโล่งๆอีกแล้วครับ เวียดนามพลิกขึ้นนำครับสามต่อสองครับ
ธีรพัฒน์ธนโชติปลายเร็วมาแล้วชาวลายิงติดมือเอาจะซ้ำครับแม่ ยังตามตะคุบได้ครับฝ่ายประตู
อัดเข้าไปเต็มๆเลยครับฉีดยาของชาวลานี่คือ power play แรกของ ทีมไทยในรายการนี้เลยนะครับโอ้ชาวลาครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะเดียวจากธนาโชติแล้ว <laughs> อัดเข้าไปครับ เข้าเนี่ยบริเวณน่าจะปลายคางเลยครับนี่ครับโอ้โห ก็มึนจริงๆครับลูกนี้ต้องต้องให้เวลากับ
อมรินทร์หลอกยิงมาแล้วจะชาร์จลูกนี้ครับโอ้โห เกือบได้ลุ้นนี่ครับท่าสากเจริญพงษ์
โอ้โห คือ มันไม่โดนนะครับ เสียดายเลยครับทางเทิดศักดิ์ เกือบเลยครับอมารินวันนี้เด่นเลยครับเปิดมาแล้วนี่ครับโอ้โหจังหวะชาร์จครับ
แล้วก็จบเกมครับทีมชาติไทยแพ้เวียดนามไปสองประตูต่อสามนะครับ